ผมเกลียดนายก กระซิบเลยนะครับ
อะไร กูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เข้าเรื่อง ตัวข้าพเจ้าเองมีชื่อว่าประยุทธ์
ข้าพเจ้าเองมีนามว่าประวิตรไอ้เหี้ย
นะ
ชิบหาย
อะไร
เอาชื่อใหม่
เจอใหม่ ทำไมอ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
ประยุทธ์ไม่ชอบอ่ะ
เอาชื่อใหม่
ชอบไม่ชอบอ่ะ เปลี่ยนชื่อ ข้าพเจ้าได้เปลี่ยนชื่อแล้ว ข้าพเจ้าชื่อโต
ข้าพเจ้าชื่อป้อมไอ้สัส
ให้เปลี่ยนก็เปลี่ยน
เอ้า
ไม่น่าเล่นเลยพี่ เชียเผียว
โอ้กูสายแล้ว
พี่น่ากลัวโควิดอีก
ไอ้เหี้ยโดนตัวเป็นคู่เอามาเอาร้องสดเลย
นาชีวิตเคยมีคนผ่านมาแต่ว่าเขาเข้ามาก็ผ่านไป หัวใจ นี้ ไม่มีใคร
แอดคาราบาว
แต่ว่ารักฉันมีให้กับใครบทสุดท้ายก็ลมแบบเดิมก็ช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง
บิ๊กชิโร่
ฉัน ไม่เคยช่วยร้ายเลยที่ดู ไปโห ให้โห ได้ผิดหวัง
แบงค์วงแคส นายกประยุทธ์ นายกประยุทธ์
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนครับ อะไรเป็นอะไรกันฮะ ทำไมตบมือชอบหรือไม่ชอบอะ อะไรนักหนาว่าประเทศชาติเราเจอจะก้าวไปข้างหน้าไง อะไรนักหนาว่าเฮ้ยผมพี่เหนื่อยใจนะ เดินไปไหนเดินไหนก็มีใครบอกว่าออกก็เลยออกเมื่อไหร่ฮะ แล้วทำไมผมไม่ออกแล้วมันเป็นไง ฮะ อะไรนักหนานะคุณแม่นะเป็นไง เศรษฐกิจเป็นไง ดีหรือเปล่า อยู่ได้ไหม อยู่ได้อยู่ไม่ได้ก็ย้ายไป เดี๋ยวก็ทุ่มไปโพเดียมเนี่ยอะไรวะก็โทษ นะขอบคุณมากแล้วกันแล้วพอใช้หรือเปล่าชิมต้องใช้เหรอ พอใช้ไหมนะไม่พอแล้วไงนะเมื่อก่อนนี่ก็มีอะไรเชลชวนชิม เดี๋ยวนี้ชิมต้องใช้ ปีหน้าเนี่ยก็ชดใช้ชัวร์ นะด้วยกันประเทศชาติประเทศปล่อยไปแล้วคุณเป็นใครอะไร เรื่องเยอะเรื่องมากเนี่ยฮะนะชีวิตประจำวันเหรอ เอาครอบครัวให้ดีก่อนแล้วค่อยมาอะไรกับผม นะเยี่ยมมาขอบคุณครับนะผมอยากให้ประเทศไทยนะโอเคขึ้นกว่านี้นะตอนนี้ก็โอเคละ
เคอะไรอ่ะ
โอเคแปลว่าอะไร นะจะตกลงนะ ไม่มีขึ้นเลยตกลงตกลงแม่งเดียว ชอบใจยังไง ฮะหรือไปไงวะ โอ้โหเอ้ยแหมเดี๋ยวจริงๆเลยนะขอบคุณพี่น้องประชาชนครับที่เลือกผมมาเป็นนายกอีกหนึ่งสมัย
ใครเลือกอ่ะ
นี่ไง
รู้เลยใครเลือก
เขาเลือกผมทั้งนั้นแหละนะ
เราโอเสียงดิ
ใครที่อยากให้ผมเป็นนายกต่อขอเสียงหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยฐานแน่เหลือเกิน
อะไร
ฐานเสียงแน่เหลือเกิน เอาอีกทีนึงนะอีกทีนึงนะพลังเงียบไง ผมรู้ว่าทุกคนไม่กล้าหรอกนะไม่เป็นไรผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมใจดีนะใครอยากให้ผมเป็นนายกต่ออีกหนึ่งสมัยขอเสียงหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ยอะไรอีกทีนึงขออีกทีนึงฮะ เอาใครอยากให้ผมไปไกลๆส้นตีนขอเสียงหน่อยครับ